ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมโบ๊ทโปรเจคเตอร์นะครับวันนี้ก็มีลูกค้านะครับผมเป็น Kawasaki Z แปดร้อย นะครับลูกค้าประสบปัญหาไฟหน้าเดิมๆไม่สว่างนะครับผมตัดสินใจไปใส่เป็นหลอด แอล อี ดี มานะครับก็ ดีกว่าหลอดเดิมหน่อยแต่แยงตามากนะครับตอนแรกเนี่ยลูกค้าเนี่ยเอาเทปดำนะครับแปะไว้เนี่ยเห็นไหมครับยังมีคราบกาวอยู่เลยเพิ่งลอกออกเมื่อกี้นะครับแปะไว้เพื่อไม่ให้พยายามลดอัตราการแยงตาให้มากที่สุดนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับเลยตัดสินใจจะมาปรับเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นไบ แอล อี ดี นะครับจาก เอ เอส นะครับ สองจุดสอง นิ้วนะครับตัวนี้ลองแสงให้ลูกค้าดูแล้วนะครับลูกค้าถูกใจมากนะครับแต่เดี๋ยวลองมาดูแสงไฟหน้าเดิมๆของ อ่า Z แปดร้อย กันก่อนอ่าไม่ใช่ไฟหน้าเดิมไฟหน้าของ Z แปดร้อย ที่ติดตั้งไบ แอล อี ดี มาแล้วนะครับผมติดตั้งหลอด แอล อี ดี มาแล้ว อ่ะตัวนี้นะครับระยะ เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับดูสังเกตดูแสงที่ไปถึงป้ายนะครับน้อยมากๆนะครับผมและดูอัตราการแยงตานะครับ เห็นไหมครับ ด้วยความที่ว่าอ่านี่ไฟสูง ด้วยความที่ว่าอ่าจุดกำเนิดแสงที่มันใหญ่นะครับมันจะทำให้อัตราการแยงตาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับสังเกตดูเห็นไหม อ่านี่นะครับ ในกล้องเนี่ยก็อาจจะมองไม่ได้แยงตาเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวลองมาดูว่าหลังติดตั้งเสร็จเนี่ยติดตั้งโปรเจคเตอร์ไปแล้วเนี่ยอัตราการแยงตามันจะต่างจากตัวนี้ยังไงนะครับแสงที่ได้จะเป็นยังไงหน้าตารถเปลี่ยนรถลูกค้าจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหนนะครับและจะได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับค่าลักตัวนี้ไม่ได้วัดให้ดูนะครับเพราะว่า เจ็ดจุดห้า เมตรดูครับผม แสงมันไปแทบจะไม่ถึงป้ายเลยมองไม่เห็นเลยนะครับอ่าโอเคมาดูหลังติดตั้งเสร็จอีกทีหนึ่งครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going
โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Kawasaki Z แปดร้อย คันนี้นะครับผมนี่ลูกค้าเลือกติดตั้งไปนะครับเป็น เอ อี เอส ไบ แอล อี ดี นะครับ สองจุดสอง นิ้วไทเทเนียมเลนส์นะครับ สามสิบห้า วัตต์นะครับลูกค้าเลือกต่อเป็นแบบไฟต่ำเนี่ยติดสองดวงเลยนะครับแล้วก็ไฟสูงเนี่ยยกสูงพร้อมกันทั้งสองดวงนะครับเลือกติดวงแหวนเป็น เอส เอ็ม ดี สีขาวนะครับตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายสามารถที่จะเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลยนะครับรถลูกค้าเนี่ยใส่เป็นหลอด แอล อี ดี มานะครับตัวนี้เราฝากเตือนกันนิดนึงนะสำหรับรถที่ใส่หลอด แอล อี ดี นะครับต้องดูด้วยนะครับถามร้านด้วยว่า ต้องตัดลูกยางหลังโคมหรือเปล่านะครับอย่างคันนี้ตัดลูกยางมาเละเทะหมดเลยนะครับก็ทำให้มีฝุ่นมีอะไรเข้าไปในโคมค่อนข้างเยอะเลยนะครับทางร้านก็เลย ทำความสะอาดภายในโคมให้เท่าที่จะทำได้เลยนะครับแล้วก็ แถมพ่นดำไปให้นะครับเพราะว่าตัวจานฉายเนี่ยมันเสื่อมสภาพมากๆเพราะว่าฝุ่นเฟิร์นอะไรเนี่ยมันเข้าไปนะพอเราล้างออกเนี่ยโครมงโครเมียมมันก็ค่อนข้างที่จะหลุดล่อนนะครับเราก็ พ่นเป็นสีดำไปให้เลยนะครับดุๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม อ่าวงแหวนตัวนี้นะครับเป็น เอส เอ็ม ดี นะครับสีขาวสามารถที่จะเข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติไม่ผิดกฎหมายนะครับและเป็นชิป เอส เอ็ม ดี ทนมากๆนะครับเป็นชิปตัวเดียวกับ Daylight Daytime ของ Benz ของ บี เอ็ม เลยนะครับตัวนี้นะครับต่อเป็นระบบ Daylight เลยนะครับจะไม่ได้ต่อเป็นไฟหรี่นะครับก็คือเราเปิดสวิตช์กุญแจมาเนี่ยวงแหวนจะยังไม่ติดนะครับต้องติดเครื่องก่อนนะครับพอติดเครื่องปุ๊บเนี่ยวงแหวนติดแล้วเนี่ยเรากด off run ดับเครื่องนะครับวงแหวนก็จะไม่ดับนะครับจนกว่าเราจะดับกุญแจถ้าดับกุญแจแล้วเปิดมาใหม่จะยังไม่ติดนะครับจะต้องติดเครื่องก่อนนะครับคือเป็นระบบ Daylight นะครับคือวงแหวนจะทำงานหลังจากติดเครื่องแล้วเท่านั้นนะครับไฟหน้าก็เช่นกันนะครับแต่ว่าไฟหน้าเนี่ย จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดแยกอยู่นะครับผมก็คือสามารถที่จะเปิดแค่ Daylight ได้ นะครับอ่าเปิดแค่ Daylight วิ่งกลางวันแบบนี้นะครับแล้วก็กลางคืนเนี่ยเราค่อยเปิดใช้งานไฟหน้านะครับผมอ่ะลองมาดูไฟหน้ากันนะครับของเดิมลูกค้าเนี่ยที่ติดเป็น แอล อี ดี มานะครับระยะถึงป้าย เจ็ดจุดห้า เมตรเนี่ยมองไม่เห็นแสงเลยนะครับแต่ตัวนี้ดูครับผม ชัดเจนมากๆนะครับ แสงไปถึงเข้มมากๆนะครับตอนนี้รถจอดตั้งขาตั้งเดี่ยวนะครับตัวพวกรถบิ๊กไบค์จะไม่มีขาตั้งคู่นะเราจะเห็นว่าคัทอ๊อฟก็จะเป็นเฉียงเฉียงแบบนี้นะครับค่าลักเนี่ยสูงกว่าของเดิมเยอะมากๆแน่นอนนะครับแต่ว่าของเดิมเราไม่ได้วัดให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้วัดไอตัวใหม่ที่ติดตั้งนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยถึงป้ายมันไม่เห็นแสงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราวัดไปมันก็ไม่มีอะไรเปรียบเทียบนะครับและการวัดค่าลักไม่สามารถวัดค่าลักจริงๆได้นะครับถ้าจะวัดค่าลักจริงๆของตัวโปรเจคเตอร์เลยนะครับคือต้องวัดที่ระยะ เจ็ดจุดห้า เมตรและไม่มีแสงอื่นรบกวนเลยเปิดเครื่องวัดค่าลักมาต้องได้ศูนย์ลักถึงจะได้ค่าลักจริงๆนะครับแต่ที่พ่อค้าวัดในทุกคลิปเนี่ยคือเราจะวัดเปรียบเทียบว่าของเดิมกับตัวใหม่ที่ติดตั้งเนี่ยมันห่างกันแค่ไหนนะครับแต่ว่า ได้แค่ความห่างนะครับเราจะไม่ดูค่าลักจริงๆของเขาว่ามันได้เท่าไหร่นะเพราะว่ามีทั้งแสงหลอดนีออนเอ่ยแสงธรรมชาติเอ่ยนะครับเพราะฉะนั้นค่าลักเราไม่ต้องดูกันเลยนะครับอ่ะลองมาดูกันตัวนี้ตั้งขาตั้งเดียวอยู่นะเดี๋ยวพ่อค้าจะขึ้นคร่อมรถนะครับตัวนี้ลูกค้า fix มานะครับว่าให้ตั้งไฟต่ำกว่าระยะมาตรฐานหน่อยนะครับเพราะว่า ลูกค้าใช้รถเนี่ยมีคนซ้อนตลอดนะครับ อ่ะที่ครับสูงต่ำนะครับทำงานคู่กันทั้งสองดวงนะครับแล้วก็ ถึงจะไม่เปิดไฟหน้านะครับก็สามารถที่จะใช้งานไฟพาร์ทได้นะครับ อ่ะนี่นะครับ เห็นไหมครับไฟพาร์ทนะครับผมไม่ได้เปิดไฟหน้านะเปิดไฟหน้าก็ใช้ไฟพาร์ทได้ใช้ไฟสูงได้ปกตินะครับผม อ่าแล้วกรณีที่ไม่ได้เปิดไฟหน้านะครับอยากจะเปิดไฟสูงวิ่งเลยโดยที่ไม่ต้องเปิดสวิตช์ไฟหน้าก็สามารถที่จะทำงานได้เช่นกันนะครับผมรอๆจบๆเลยทีนี้เดี๋ยวลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยพ่อค้ารีวิวไม่มีคนซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟสูงเนี่ยยังแทบจะไม่แยงตาเลยนะครับเมื่อกี้พ่อค้าลองแล้วนะครับหลังจากที่ตั้งไฟเนาะ ไฟหน้านะครับสามารถที่จะปรับตั้งได้ แบบปกตินะครับผมเหมือนของเดิมเลยนะครับเราไม่ได้มีการ เจาะโคมยึดด้วยกาวอีพ็อกซี่อะไรแบบเหมือนบางร้านนะครับไม่ใช่นะครับผมทางร้านนะใช้น็อตยึดนะครับโปรเจคเตอร์อยากจะเปลี่ยนเมื่อไหร่สามารถที่จะขันน็อตถอดออกได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวลองดู นี่นะครับ อ่าคร่อมรถตั้งตรงนะครับผมเปิดไฟหน้า เห็นไหมครับไม่มีอัตราการแยงตาเลยนะครับไฟสูง ไฟสูงยังไม่ค่อยรู้สึกแยงตาเท่าไหร่เลยเห็นไหมครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับยังไม่มีคนซ้อนนะครับถ้ามีคนซ้อนปุ๊บระยะนี้จะได้เลยนะครับผม อ่าโอเคครับผมหล่อๆจบๆเลยไม่แยงตาเลยนะครับ
อันนี้ไฟต่ำนะครับ อย่างสว่างเลย
Welcome to my party, we're just getting started.
ไฟสูงครับ
A life is a dream or a nightmare scarring.
ต่ำครับ
Hand me a drink, cause I think I'm going all in.
สูง ครับ ต่ำ ครับ
Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars.
งานติดตั้งของทางร้านนะครับใช้ตู้อบโคมชิวกาวใหม่ให้ทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รถยนต์รถบรรทุกนะครับผมทำเหมือนกันหมดนะครับร้อยสายไฟนะครับ ผ่านกระดูกงูทุกเส้นใช้ท่อหดนะครับบัดกรีสายไฟด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับของยังอยู่ตรงนี้เลยอ่าทำไปเสร็จสรรพเรียบร้อยหล่อๆจบๆเลยครับผม โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยองนะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to.